สวัสดีครับ วันนี้มีอุปกรณ์มาแนะนำสำหรับนายช่างที่กำลังมองหาตู้สลับไฟ2แหล่งจ่ายแบบแมกเนติกไม่ว่าจะเป็นการสลับไฟจากหม้อจานหมุนกับ TOU หม้อดิจิตอลกับ TOU หม้อจานหมุนกับโซล่า หรือหม้อ TOU กับโซล่าก็สามารถใช้สลับไฟได้หลากหลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับหน้างานของแต่ละท่าน อุปกรณ์ที่กล่าวมานี้ก็คือ ตัวนี้แหละครับ แมกเนติกของ Schneider เป็นรุ่นพิเศษ นะครับท่านสามารถใช้แมกเนติกตัวนี้ตัวเดียว ในการสลับไฟ2แหล่งจ่ายได้ โดยไม่ต้องไปต่อ interlock นะครับ ข้อดีของแมกเนติกตัวนี้ก็คือ มีหน้า NO 2 NO 2 NC นะครับ เนี่ยครับ หมายเลข1กับหมายเลข2เป็นหน้า NO หมายเลข3กับหมายเลข4เป็นหน้า NO R1 R2 เป็น NC R3 R4 เป็น NC เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการต่อนะครับ ตัวนี้ R1 เราก็เอาสายลายของการไฟฟ้า เข้าที่ R1 นิวตัลของการไฟฟ้าเข้าที่ R3 ลาย ของโซล่าเข้าที่เบอร์ 1 นิวตัลของโซล่าเข้าที่เบอร์ 3 ขาออกไปใช้ก็ นี่แหละครับเอาเบอร์ 2 จำเข้ากับ R2 R4 จำเข้ากับเบอร์ 4 นะครับ เดี๋ยวจะมาทดลองหน้า contact ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะทดลองที่หน้า NC ก่อนนะครับ R1 กับ R2 เห็นไหมครับ R3 กับ R4 นะครับ เป็นหน้า NC ส่วนหน้า NO เบอร์ 1 กับเบอร์ 2 นะครับ เบอร์ 3 กับเบอร์ 4 นะครับเดี๋ยวจะมาทดลองหน้า NO ให้ดูนะครับ หน้า NO เมื่อเราป้อนไฟเข้าไป ที่คอยแมกเนติก จากหน้า NO ก็ต้องไป NC นะครับ เห็นไหมครับ เบอร์ 3 กับเบอร์ 4 จากหน้า NO ก็ต้องเป็น NC นะครับ R1 R2 ปกติเป็น NC ตอนนี้ก็เป็น NO นะครับ เบอร์ 3 เบอร์ 4 ก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูวงจร ที่เขียนไว้นะครับ อันนี้เป็นวงจร ที่ต่อแบบ การไฟฟ้าสลับไปใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ต่อตามรูปแบบนี้แหละครับ นี่เลยครับ สายลายเข้าไปที่ R1 แล้วก็ออก ไปที่ R2 มาเป็นโหลด สาย neutral เข้าที่ R3 ออกไปที่ R4 ไปเป็นโหลด ส่วนโซล่านะครับ ลาย เข้าที่เบอร์ 1 ออกเบอร์ 2 ไปจ้ำเข้ากับ R2 ไปเป็นโหลด ส่วน neutral โซล่า เข้าที่เบอร์ 3 ออกเบอร์ 4 จ้ำเข้า R4 ไปเป็นโหลด นะครับ วงจรนี้เป็นแบบใช้ การไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ ส่วนใครที่ ใช้ โซลาร์เซลล์เป็นหลัก ก็แค่สลับ จากเบอร์ 1 กับเบอร์ 3 มาใส่ที่ R1 R3 นะครับ แล้วก็เอาของการไฟฟ้า จากปกติอยู่ที่ R1 และ R3 ก็มาใส่ที่ เบอร์ 1 และเบอร์ 3 แล้วแต่ท่านนะครับ ส่วนวงจรที่ผมเขียนให้ดูนี่ก็คือเป็นวงจรแบบ ใช้การไฟฟ้าเป็นหลัก โซลาร์เซลล์เป็นไฟสำรองนะครับ แล้วก็มีอีกวงจรหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น วงจรสลับไฟ จากหม้อจานหมุนหรือหม้อดิจิตอลไปหม้อ TOU นะครับ มี timer ไว้ on off นะครับ เวลา หม้อ TOU on peak off peak นะครับ off peak นะครับ ตัวนี้ก็สามารถ วงจรนี้สามารถใช้ได้กับคนที่มีหม้อ แบบดิจิตอลหรือหม้อจานหมุน แล้วก็หม้อ TOU นะครับ ไว้สำหรับประหยัดค่าไฟ เวลา off peak นะครับ แมกเนติกตัวนี้นะครับ เป็นแมกเนติกรุ่นเดียว ที่ผมเจอตามท้องตลาด ที่เป็นรุ่นพิเศษที่ทำมา 2NO 2NC นะครับ รุ่นอื่นยังไม่เคยเจอนะครับ ที่ทำมาแบบนี้ ตัวนี้สามารถทนกระแสได้อยู่ที่ 40 แอมป์ 9,000 กว่าวัตต์นะครับ สำหรับบ้าน ที่ใช้ไฟประมาณ 9,000 กว่าวัตต์ นะครับ เหมาะกับคนที่ มีความรู้เรื่องไฟฟ้า ไม่มาก นะครับวงจร ต่อไม่เยอะ สามารถซื้อมา ต่อเองได้เลยนะครับตัวนี้ เพราะระบบไม่มี interlock ต่อง่ายนะครับ วันนี้ก็มีความรู้มาฝากเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ